น้องๆอยากเก่งแบบนี้
ต้องทำไง
ไปฝึกกันครับ
ไปดูกัน
เอกอั๋น Channel มาแล้วครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
สะใจสะใจสะใจ
สะใดสะใดสะใด
เดี๋ยวไม่มีผมนะเฮียไม่
เหลือ
ค่อยมี
ยังพอมีนิดหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเราครับเอก
อัน
Channel ครับผม
เรายังอยู่ที่ B4 เจริญราษฎร์เหมือนเดิม
ใช่ครับผม
ครับผม
วันนี้ครับพี่เอกมาสรุปเนื้อหาสำหรับน้องๆที่เพิ่งหัดเล่นบาสเลย อันนี้คืออะไร
คั้นเลย อันนี้คือคั้นเนื้อ
คันๆเนื้อแต่ถ้าเนื้อเปียกๆหน่อย
ก็เติมน้ำตาลกับพริกน้ำส้มนิดนึง
ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่แล้ว
น้องๆที่เพิ่งมาติดตามเรานะครับ
ครับ
เป็นแบบ มีเยอะเลยที่แบบเพิ่งหัดเล่นบาส
starter
มาดูคลิปแล้ว ยังทำไม่ได้ ก็เลยวันนี้นะครับจะมาสรุปแบบฝึกหัดสำหรับน้องๆที่เพิ่งหัดเล่นใหม่
ครับ
ฝึกบ่อยๆเก่งขึ้นแน่นอน
ครับ
ไปติดตามกันครับ เราเริ่มจาก เรื่องที่หนึ่งเลยพื้นฐานเบสิก นั่นก็คือการชูต
โอเค
การชูตบาสนะครับสำหรับน้องๆขั้นพื้นฐานเลยเนี่ย มักจะเจอลักษณะนี้คือใช้แรงแขน ในการชูต
ไม่ได้ใช้ข้อมือ
เช่นเหมือนแบบพยายามใช้แขนในการเขวี้ยงบอล
โอเค
นะครับการชูตบาสที่ดีเรามักจะใช้ แรงส่งจากขา
ล่างขึ้นบน
มันจะเป็นการแหละของการย่อหัวเข่า ยกลูกบาสแล้วปล่อยบอลออกไป
ปล่อยบอล
นะครับหรือแม้แต่จากการชูตสองมือก็เหมือนกันย่อหัวเข่า
โอเค
เซตลูกบาสปล่อยบอลออกไป
เราก็ปล่อยออกไป
นะครับ สมมุติว่าน้องๆได้มีการพัฒนาพื้นฐานการชูตได้พอสมควรแล้ว
ในระดับหนึ่งแล้ว
แต่ยังชูตไม่แม่น
ทำไง
จะทำยังไงให้แม่นไปแบบฝึกหัดที่ 1แบบฝึกหัดที่1นะครับ
ลองดู
เป็นการฝึกชูตใต้แป้น
อันดับแรกคือเราต้องยืน ไม่ใช่ยืนตั้งฉากกับแป้นนะครับ
แป้นนะครับ
ยืนทำมุมประมาณ45องศากับแป้น
ให้ยืนเฉียงเข้าหาแป้น
ยืนเฉียงหาแป้นแล้วเราก็ปล่อยบอล
โอเค
เราฝึกอย่างเงี้ย
สามารถ ชูทั้งสองฝั่ง
ทั้งสองฝั่ง
นะครับการชูใต้แป้นที่ดีให้ชูเช็ดแป้น
ครับ
ที่มุม45องศา
ครับ ยืนชุดไป10 ลูก
นะครับ อาจจะสลับก็ได้นะครับ
ครับ เปลี่ยนฝั่งกัน
วิธีในการฝึกแบบฝึกหัดแรกเนี่ยเวลาน้องๆไปถึงสนามแล้วนะครับมันเป็นการวอร์มข้อมือด้วย
โอเค ใช่
วอร์มหัวเข่าด้วย
ถูกต้อง
นะครับกระโดดชูตปล่อยบอล
ถูกต้อง ถูกต้อง
ช้าๆใจเย็นๆ
คือน้องๆบางคนมักจะมาถึงปุ๊บ3แต้มก่อนเลย ร่างกายกล้ามเนื้อมันยังไม่มา
ใช่เพราะนั้นเราไปทีละขั้น
ควรจะเริ่มจากใกล้ที่สุดก่อน
ช้าๆใจเย็นๆเราชูตให้ชัวร์ๆสัก
ใช่ครับ ถูกต้อง
10-20 ลูกทำไปเลย
ถูกต้อง
นะครับการชูตนะครับเราวอร์มด้านใกล้แล้วใกล้แป้นแล้ว
ก็ขยับมานิดนึง
เราขยับมาประมาณขั้นที่2นะครับชูตเช็ดแป้นส่งแรงจากหัวเข่า
ลองดู
นะครับลูกย้อยกระทบ จุด 45 องศาเหมือนเดิม
โอเค
ทำทั้งสองฝั่งนะครับ
สองฝั่งเหมือนกัน โอเค
ทำไปเรื่อยๆครับ จนแบบพระอาทิตย์ตก
เอ้ยไม่ใช่ดิสัก10ลูก
ไม่ลงก็ไม่นับนะครับ
คือถ้ามีคนเดียวก็คือสลับไปสลับมานะครับ โอเค
ข้อควรระวังในการฝึกซ้อมชูตอันนี้ก็คือพยายามชูตถ้าชูตให้ดีมี balance ที่ดี
ครับ ครับ
และชูตได้เหมือนเดิมในทุกๆครั้ง
คือจะให้สังเกตว่าพอระยะใกล้มันใช้แรงไม่เยอะ
พอไกลมันมีการเบ่งเริ่มมีเบ่ง
มันต้องมีเริ่ม อันนี้คือการปรับจูนแล้ว
เริ่มอะไร ครับผม
โอเค
อีกจุดหนึ่งก็คือจุดโทษ
อันนี้ก็สำคัญ
ไปดูนิดนึง
ไปดูกัน แบบที่3
จุดโทษนะครับก็เหมือนกันเราฝึกให้มีความคุ้นชิน
ครับ
พยายามยิงให้ได้สัก10ลูก ติดต่อกันให้ได้มากที่สุด
ครับ
นะครับค่อยๆพัฒนาตัวเองไปวันนี้อาจจะได้3ลูกติด
ใช่
พรุ่งนี้อาจจะได้5ลูกติด
ใช่
ฝึกไปสักเดือน2เดือนอาจจะได้10ลูกติด
ประมาณนั้น
การชูลูกโทษที่ดี มีเส้นลูกโทษเส้นจุดโทษนะครับ ห้ามเหยียบ
อย่าเหยียบเป็นอันขาด
ฝึกไว้ให้ชิน
ใช่
นะครับกระโดดชูตได้
กระโดดชูได้
แต่ตอนที่ลงมาห้ามเหยียบ
ห้ามเหยียบ
นะครับเช่นอย่างนี้ สมมติผมกระโดดชูต แต่ลงมาแล้วเหยียบเส้น อันนี้ผิดกติกานะครับ
โอเค
เพราะนั้นน้องๆเวลาชูลูกโทษกระโดดได้นะครับแต่อย่าเหยียบเส้น
ต้องระมัดระวัง โอเค
ฝึกลอง ใจเย็นๆครับมีรูทีนในการเลี้ยงเคาะปรับสภาพร่างกายนะครับปรับท่ายิงแล้วยิงไป สุดยอด
โอเค โอเค
1 2
โอเค
3
เยี่ยม เบี้ยวครับเบี้ยว
4เอาหมดเฮีย
โอ้โหเอาเหรอ
เอาหมด
โอเคโอเค สั้นไปหน่อย
พอคุณฝึกสัก3รูปแบบในการฝึกซ้อมชูตอย่างเงี้ย พอแล้วนะไม่ต้องไปฝึกไกลฝึกอะไร
ใช่ใช่
เราเพิ่งเริ่ม
ใช่
เอาแค่นี้ให้ชัวร์ก่อน
มันเหมือนสร้างความมั่นใจให้ตัวเองก่อ
ใช่แล้ว
น โอเคเบสิกที่2
พื้นฐานการชูตไปแล้วนะครับ
ครับ
พื้นฐานการส่งนะครับพื้นฐานจริงๆเนี่ยการส่งก็คือส่งยังไงก็ได้
ยังไง
ให้ตรง
ให้เพื่อนได้เปรียบ
ให้แรง ให้เพื่อนรับได้
ใช่
ไม่ใช่แรงแล้วแม่งมือหักเลยนิ้วหักไม่ใช่นะครับสำคัญก็คือความแม่นในการส่ง
ใช่ ใช่ ครับ
กับน้ำหนักที่ดีที่เหมาะสมนะครับ
ครับ ครับ
การส่งที่ดีนะครับ มันไม่ใช่การยืนอย่างนี้ แล้วก็ส่ง ไม่ใช่ท่าดีๆนะครับมีการก้าวขา นะครับ มีการยกมือขอบอล ก้าวออกไปผลักบอลออกจากอกส่งให้ตรง
ถอยรับ
ขอบอล ถอยรับตรง นะครับ น้องๆอาจจะคิดว่ามันน่าเบื่อ
ครับ
แต่มันสำคัญมาก
สิ่งที่น้องทำตรงนี้ถ้าทำสม่ำเสมอได้
ครับ
พอเวลาเราเล่นบอลเล่นบาสจริงๆ
ครับ
การส่งมันจะค่อนข้างนิ่งมากนิ่งมาก
มันเป็นการฝึกกล้ามเนื้อแขน
การจดจำ
นะครับ
ครับ
ความแม่นในการส่ง
ครับ
ทำเยอะๆ
ครับ
การส่งมีระดับอก
เมื่อกี้เราออกไปแล้ว
มีกระดอนพื้น
แล้วก็เหนือหัว
มีระดับศีรษะ
โอเค
ทำให้ดูครับ ระดับอก ส่งให้ตรง ส่งให้แรงส่งให้เพื่อนรับได้กระดอนพื้น นะครับ กระดอนให้ถึงกระดอนให้แรง เพื่อนรับได้ นะครับ เหนือหัวนะครับ
ตามองบอลอย่างเดียว
ระดับศีรษะลูกพุ่ง
อ่า
ไม่ย้อยโด่งแบบนี้
อ่า
นะครับส่งให้ลูกพุ่ง
อืม
ส่งไปที่มือของเพื่อน
อืม
เราอาจจะฝึกสัก3รูปแบบพื้นฐานเนี่ย
ครับ
ฝึกสัก 10-20 ลูกเลย
อืม
นะครับต่อเนื่องให้มันมีความแรงให้มีความแม่นยำ
ครับ อันนี้เฮียเสริมให้แล้วกันสมมุติกรณีถ้าน้องไปสนามบาสแล้วอยู่คนเดียว
ครับ
ถ้ามีกำแพง
ส่งใส่กำแพงก็ได้
ก็ใช้กำแพงเป็นตัวช่วยได้
ให้กำแพงชิ่งกลับมานะครับการส่งแบบมือเดียว
ใช่
นะครับแปลว่าคุณต้องครอบครองบอลได้ก้าวขาออกไป
อ่า แล้ว ขว้างบอลออกมา
นะครับ มือขวาเท้าขวา
ลงพื้น
ส่งออกไป
เลี้ยงอยู่เลี้ยงอยู่
นะครับขอบอล
ส่งบอลตึ้มเข้าไป
นะครับก้าวไปมือเดียวส่ง
อ่า อ่าหรือแม้กระทั่งระดับอก ก็ยังส่งได้
นะครับ
อ่า มือซ้ายก็ยังส่งได้ อ่า
อันนี้ส่งถึงมือ
อันนี้ส่งทั้งมือไม่ใช่แล้ว
อ๋อไม่ใช่ เล่นบาสมีการเคลื่อนไหวการวิ่ง
ใช่
นะครับเพราะนั้นเราต้องฝึกด้วยกันสไลด์ตัววิ่งแล้วส่งชิ่งกัน
ใช่ เดี๋ยวลองดู
นะครับ
สไลด์บอล
ส่งไปข้างหน้าสไลด์ไปข้างหน้า
เข้าไป
ส่งให้ตรงกับผู้รับครับ
อ่า อ่า
ผู้รับรับยกมือขอบอล
อ่า อ่า
นะครับเมื่อรับได้แล้ว
โอเค
หยุด
ทำแต้มโอเค
ยิง อันนี้ก็มีคู่หู
ใช่
นะครับมีเพื่อนร่วมฝึกนะครับจะสามารถทำให้เกิดปฏิกิริยาการส่งการรับบอลที่ดี
ใช่ มันคือการเกิดการคำนวณแล้วว่าเพื่อนขยับ
ใช่
บอลต้องไปด้านหน้านะ
ใช่
ไม่ใช่ไปที่พอดีตัวนะ
ใช่
อะไรอย่างนี้เป็นต้น
เพราะบางทีเราสไลด์ตัวไปข้างหน้าแต่เพื่อนส่งย้อนหลัง
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้นะครับ
ใช่แล้ว
แบบการต่อไป
ก็เดี๋ยวไปดูอันที่สาม
ชุด ส่งกินข้าว
ไม่
เบสิกที่3คือการเลี้ยง
อ่า
นะครับการเลี้ยงบาส แน่นอนต้องรู้ก่อนเราจะควบคุมลูกบาสได้อย่างไร
อืม ครับ
นะครับมือมีนิ้ว
ปลายนิ้ว
อุ้งนิ้ว
ครับ
ฝ่ามือ
ใช่
ข้อมือ หลังข้อมือ
ไม่ได้
เล็บ
พอไหว
น้องๆที่เพิ่งหัดเริ่มฝึกการเลี้ยงบาสส่วนใหญ่จะเลี้ยงด้วยมือเต็มมือ
แป๊ะๆลงไปเลย
เนี่ยจะเป็นอย่างนี้
แล้วมันจะควบคุมไม่ได้
แล้วมันจะควบคุมไม่ได้นะครับสิ่งที่ดีที่สุดให้พยายาม
ถูกต้อง
ใช้ปลายนิ้วในการสัมผัสบอล
โค้งๆครับ
คุณจะเห็นว่าตรงนี้มีพื้นที่เหลือ
ใช่
อุ้งมือไม่โดนบอล
ใช่
นะครับสัมผัสด้วยนิ้ว
ถูกต้อง
นะครับเลี้ยงด้วยนิ้ว
ใช่
นะครับ
สอดข้อมือลงไป
ช้าๆก่อน แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้
ไม่มีแรง
ไม่กดแรงลงไปลูกก็จะไม่เด้งขึ้นมา
ครับ
กดลงไปนะครับลูกจะติดที่นิ้ว
ครับ โอเค
นะครับแต่ถ้าคุณไม่ออกแรงเลี้ยง
บอลมันจะไม่มีน้ำหนักขึ้นมาแล้ว
เนี่ยบอลมันจะตกไปเรื่อยๆแล้วคุณจะเลี้ยงไม่ได้
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
และที่สำคัญอีกข้อหนึ่งในการฝึกนะครับ
คือ
เมื่อกี้ผมยืนเฉยๆไม่ใช่การฝึกที่ดี
ควรจะเซตท่าหน่อย
คุณควรจะต้องมีการย่อ
แล้วบอลอยู่ตรงไหน
หลังตรงมองด้านหน้าเวลาเลี้ยงคุณอาจจะเลี้ยงจากข้างหน้าก่อนฝึก
อ่า อ่า อ่า
มือซ้ายประคองสร้าง balance ที่ดี
อ่า
มองข้างหน้าพยายามอย่ามองบอลทำไม่ได้มองบอลก่อน
ครับ
แล้วมองข้างหน้าติดแล้วได้แล้ว
ครับ โอเค
มือขวาคล่องแล้ว
ครับ
นะครับคุณก็เปลี่ยนเป็นมือซ้าย
โอเค
ทำเหมือนกัน
โอเค
นะพอคุณทำได้คล่องแล้ว2มือแล้วนะครับ
อ่า
คุณอาจจะลองเลี้ยงต่ำคุณย่อลงไปเห็นไหมมันไม่ใช่การก้มลงไปเลี้ยงอย่างนี้
อ่า ครับ ย่อทั้งตัวเหมือนนั่งยองๆอ่ะเหมือนกับเราจะนั่งยองๆอ่ะ
คุณเลี้ยงงี้มาตรฐานใช่ไหม
อ่า
คุณย่อมาอย่างนี้
อ่า
ไม่ใช่อย่างนี้
ใช่ ใช่ไม่ได้ก้มหน้าลงไปใจเย็นใจเย็นพี่เอกใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อ้าวไปไหนแล้ววะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอ้ย คุณอาจจะเลี้ยงสูงด้วยฝึกส่งแรงลงไป
ใช่ใช่
แล้วก็คุมบอลที่เด้งขึ้นมาให้อยู่
ถูกต้อง
นะครับทำไม่ได้ทั้งสองมือนะครับ
นี่คือเบสิกสุดๆแล้วสุดๆแล้ว
ยังไม่ลอดขาเลยนะ
โอเค
ประมาณ3ท่านี้
ครับเอาให้คล่องเลย
คุณก็จะมีมือที่แข็งแรง
ใช่
ควบคุมการเลี้ยงบาสได้ดี
เขาเรียกว่ามือมันจะเริ่มดูดลูกบาสได้แล้ว
ยืนเลี้ยงเฉยๆมันยังใช้ไม่ได้แยะ
ต้องพัฒนาไปด้วย
คุณต้องมีการวิ่งเลี้ยง
แล้วก็เคลื่อนที่ไป
เลย์อัพ
หรือว่าจะไปหยุดยิงใต้แป้น
ไปดูแบบฝึกหัด
ไปดูกัน โอเค เลี้ยงช้าๆกำหนดก้าวขาซ้ายขวาช้าๆ โอเค
คล่องแล้วลองเพิ่มความเร็ว
ลองเพิ่มความเร็วครับพอเราเริ่มได้แล้ว โอเค โอเค ทีนี้ลองหยุดยิง เลี้ยงมาแล้วหยุดยิง โอเค ระยะไกลระยะใกล้ได้หมด ตามถนัดเลย โอเค โอ้พี่เอกแม่นมากอ่ะ10 ลง 10เลี้ยงปึ๊บ โอ้โหชมไม่ได้ อันนี้คือชมไม่ได้เลยครับอะไรพี่เอก
คือ แบบฝึกหัดเบสิก3อย่างเนี่ย จะทำให้ดีไม่ได้เลยเฮีย ถ้าร่างกายไม่แข็งแรง
ใช่ถูกต้องคือจะบอกว่าพอเรามีปัญหาเรื่องร่างกายไม่แข็งแรงแม้แต่ส่วนเดียวนะครับ
ครับผม
มันจะมีผลทันที
น้องๆยังมีไขข้อที่แข็งแรง
กล้ามเนื้อที่ยังเติบโตได้อีก
เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่จะแนะนำให้ฝึกต่อเรื่องนอกจากการ
ทำเบสิก3ข้อเมื่อกี้นี้
ฝึกความอึด
หรือการเสริมสร้างกล้ามเนื้อในร่างกายนั่นเอง
นักบาสที่เก่ง มี skill เท่ากัน2คน
ครับ
จะวัดว่าใครเก่งกว่ากัน
ก็ไอ้ตรงที่
วัดที่
นี่แหละ
ความแข็งแรงของร่างกาย
ถูกต้อง
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อน้องๆมีความแข็งแรงของร่างกายที่ดีกว่าเพื่อน
ก็ได้เปรียบ
นะครับและฝึกเบสิกพื้นฐานได้แม่นยำอย่างที่เราสอน
ครับ
น้องๆก็จะเก่งบาสขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว
ถูกต้อง
ขอบคุณสนามบาสบีโปร
สนามบาสบีโปรครับ
ถ้าน้องๆซ้อมหนัก
ครับ
ปวดเข่า
ก็ต้องหาที่สนับเข่าดีๆ
support หัวเข่าดีๆ แบรนด์ทาท่านะครับ
ทาท่านี่เองครับผมเฮีย
ไปดูได้
confirm ว่าดีจริงครับ
อุปกรณ์อื่นๆก็ต้องพร้อมรองเท้า
ก็แนะนำว่าเนี่ยครับร้านดีโลกครับ
รองเท้าบาส
Adidas Under Armour
ราคาดีเลยช่วงนี้
ราคาดีงาม
ครับผมฝึกบ่อยๆ
ครับ
นะครับฝึกให้ชำนาญ
แล้วเก่งแน่นอน
ฝึกให้แข็งแกร่ง
ครับ
รับรองเก่งกว่าเพื่อนแน่นอนฝากติดตามพวกเราเอก
อัน
Channel ครับผม
ไปยัง
กด sub ด้วย
กด
กดทีเดียวพอนะอย่ากด
คอมเมนต์
sub 2ครั้ง
เฮ้ยเขาอยากเขารักเราเขาอยากกด2ทีได้ป่ะ
กด2ครั้งมันกลายเป็น unsub
อ๋อเหรอทีเดียวพอทีเดียวพอ
กดทีเดียวพอนะครับ
ขอทีเดียวพอนะ
ฝากติดตามนะครับกับพวกเราครับบ๊ายบายครับ
โอเค บ๊ายบาย ชุดเช็ดปั้น บอกเลยว่าโคตรขนม
ขนม
ขนมบ้าล่า